โม่ชิงตกใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้า แทนที่ตอนนี้เขาควรพาถงถงไปที่โรงพยาบาล แต่กลายเป็นทางเข้าหมู่บ้านโม่สุย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ปู่รองของเขาอยู่นั่นเอง แต่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ก็ขับรถไปถามคุณยายทางเลยแล้วกัน โม่ชิงคิดดังนั้น ก็ขับรถตรงไปที่บ้านของคุณปู่รองของเขา โม่ชิงนำร่างถงถงมาที่บ้านปู่รอง เขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คุณยายทางฟัง เมื่อเธอได้ฟังแล้วได้วิเคราะห์ว่า ตอนนี้วิญญาณของถงถงคงอยู่ที่ไหนสักที่ แต่ถ้าห่างร่างมากเกินไป คงเป็นเรื่องแน่ๆถงถงพยายามแสดงการมีอยู่ของเธอด้วยการกระพริบไฟในบ้าน แต่โม่ชิงกลับนึกว่าเป็นสิ่งอัปมงคลซะงั้น โชคดีคุณยายทางคาดว่า พลังงานที่กระพริบไฟนั้นคือถงถง โม่ชิงจำได้ว่าเขาเก็บโทรศัพท์ที่เป็นกระดาษมาได้ จึงเปิดรูปในมือถือของตัวเอง ตั้งไว้บนหิ้งพระ และทำการจุดไฟเผามือถือกระดาษ เพื่อช่วยให้ติดต่อสื่อสารกับถงถงได้ พอถงถงสามารถพูดคุยกับโม่ชิงได้ เธอก็รัวคำพูดใส่โม่ชิงไม่หยุด จนคุณยายทังได้ห้ามปรามเธอไว้ โดยบอกว่ายังมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ดังนั้นไม่ควรมาเสียเวลาตรงนี้ คุณยายแนะนำว่า พวกเราควรไปที่หมู่บ้านจางหลิง เพื่อดูว่าจะพบเบาะแสอะไรบ้าง เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านจางหลิง สภาพของหมู่บ้าน ปัจจุบันทั้งเก่าและรกร้าง ทั้งที่ผ่านมาแค่ครึ่งปี ตอนนี้โม่ชิงและถงถงต้องแยกกันไขปริศนา ระหว่างโลกของวิญญาณและโลกของคนเป็น โม่ชิงได้พบหุ่นเชิดกระดาษที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายถงถง เขาเก็บมันเอาไว้เพื่อได้ใช้ในโอกาสใดโอกาสหนึ่ง โม่ชิงได้ให้ถงถงมาช่วยในการไขปริศนาในการเข้าวัดจ้างกง ภายในวัดซ่อนประตูลับไว้ไปยังชั้นใต้ดิน พวกเขาทั้งคู่ได้ลงไปยังชั้นใต้ดิน แต่ที่นั่นค่อนข้างมืด ไม่เห็นทางทงทงบอกโม่ชิงว่าภายในอุโมงค์นั้นมีเหล่าวิญญาณเต็มไปหมด โม่ชิงได้ออกความคิดเห็นว่า ถ้าเกิดเขาเข้าใกล้เหล่าวิญญาณ ก็ขอให้ถงถงบอกเขาได้ไหม แต่ในตอนแรกถงถงปฏิเสธ เพราะเธอบอกว่า หากเธอเอ่ยปากออกไป พวกเหล่าวิญญาณก็จะได้ยินที่เธอพูด แต่หญิงสาวช่างคิดอย่างถงถง เธอก็นึกวิธีการออก เธอจำได้ว่าโม่ชิงเก็บหุ่นเชิดกระดาษมา เธอจะสิงหุ่นเชิดนี้และนำทางโม่ชิง ในช่วงแรกมีนายงงวิธีการเล่นการหลบวิญญาณทำให้โม่ชิงของเรานั้นโดนผีหลอกไปอยู่ครั้งสองครั้งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะคะ และในที่สุดโม่ชิงก็เข้าไปสุดปลายอุโมงค์ เขาได้พบภาพวาดเทพเจ้าดิน และกระดาษทองที่พวกชาวบ้านนำมาบูชากราบไหว้ เมื่อหันไปมองอีกทางของรูปวาด ก็พบว่าเหมือนมีอะไรส่องแสงอยู่ปลายทาง ปรากฏว่านั่นคือวิญญาณของแม่ซื้อคนกระดาษ ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทั้งคู่ พวกเขาคิดว่าเจอทางตันแล้ว ทันใดนั้นก็ปรากฏวิญญาณเจ้าสาวในชุดสีแดง ยืนอยู่ข้างวิญญาณกระดาษ และค่อยๆสูบกิน จนวิญญาณกระดาษนั้นสลายหายไป พวกเขาทั้งคู่ต่างหวาดกลัวกับภาพตรงหน้า ทงทงเองเธอก็เริ่มถอดใจ เธอคิดว่าหรือจะเป็นไปตามที่คุณปู่รองเคยพูด ว่าเธอมีอักษร8ตัว ที่เป็นอัปมงคลกับโม่ชิง โม่ชิงได้แต่ปลอบใจเธอ ว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน และจะไม่ทิ้งเธอหนีไปไหน